สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ แล้วก็ทีมงาน Audition ทุกคนเลย วันนี้ PasteL จะมาอวยพรวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ให้เพื่อนๆ นะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียนการงานหรือว่าความรักนะคะ ค่ะ ทางด้านการเรียนนะคะก็ขอให้เรียนเก่งขึ้น ส่วนน้องๆ เนี่ยคนไหนที่กำลังจะสอบ แกด แพดนะคะ ก็ขอให้น้องๆ เนี่ยทำอย่างสุดความสามารถ แล้วก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัย และคณะที่ตัวเองต้องการได้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ก็ขอให้การงานราบรื่นนะคะ ไม่มีอุปสรรคมาขวาง ไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เงินเดือนเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของความรัก ก็สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมก็ขอให้รักกันนานๆเลย ส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะ หรือว่าเพิ่งอกหัก ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ขอให้ได้เจอกับคนที่ใช่ คนที่ถูกใจในเร็วๆนี้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ Merry Christmas and Happy New Year นะคะเพื่อนๆ PasteL ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Santa Claus is coming to town.